ค่ะ ก็ขอสวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกๆคนนะคะ นักเรียนคนไหนที่ได้ใบงานไปแล้ว วันนี้เราจะมาเริ่มที่หน้าที่หนึ่งกันเลยนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่สองสิงหาคมนะคะ หน่วยที่หนึ่งแรกรักประทับใจชื่อเรื่องคือชื่อเล่นของหนูนะคะ โดยให้ผู้ปกครองถามนักเรียนว่า นักเรียนมีเพศหญิงหรือเพศชาย ถ้านักเรียนคนไหนเป็นเพศหญิงให้ระบายที่ผู้หญิง นักเรียนคนไหนเป็นเพศชายให้ระบายที่ผู้ชายนะคะ โดยใช้สีแทนผมของเด็กหญิงหรือเด็กชายเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลก็ได้นะคะ ส่วนชุดตามจินตนาการของนักเรียน นักเรียนอยากให้ตัวเองใส่ชุดสีอะไร เสื้อสีอะไร กระโปรงสีอะไร กางเกงสีอะไรได้เลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนระบายเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองถามนักเรียนว่าชื่อเล่นของหนูมีชื่อว่าอะไร แล้วให้ผู้ปกครองเขียนชื่อเล่นของนักเรียนลงที่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงรอยปะตรงนี้เลย ขอบคุณค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ วันอังคารที่สามสิงหาคม หน่วยที่หนึ่ง แรกรับประทับใจนะคะ เรื่องชื่อเล่นของเพื่อนนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่านักเรียนมีเพื่อนชื่ออะไรบ้าง ให้ผู้ปกครองถามที่นักเรียนนะคะว่า นักเรียนจำได้ไหม นักเรียนมีเพื่อนชื่ออะไร มีเพื่อนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ามีเพื่อนเป็นผู้หญิงก็ให้ระบายน้องผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นมีเพื่อนเป็นผู้ชายก็ให้ระบายน้องผู้ชายได้เลยนะคะ โดยผมก็จะแทนด้วยสีดำและสีน้ำตาลเหมือนเดิม ส่วนชุดก็ตามจินตนาการของน้องนะคะ หลังจากที่น้องระบายสีเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองถามนักเรียนว่าเพื่อนของนักเรียน เพื่อนของเด็กๆ เพื่อนของลูกๆหลานๆ มีชื่ออะไรบ้างเอ่ย แล้วให้ผู้ปกครองเขียนชื่อลงตรงนี้ให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ วันนี้ก็วันพุธที่สี่สิงหาคมนะคะ หน่วยที่หนึ่งแรกรับประทับใจ คุณครูของหนู สนทนาเกี่ยวกับชื่อของคุณครู และให้เด็กๆบอกชื่อของคุณครูแล้วระบายสีนะคะ โดยให้ผู้ปกครองถามเด็กๆว่า เด็กๆมีคุณครูชื่ออะไรนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆระบายที่ผมของคุณครูโดยใช้สีน้ำตาลหรือสีดำระบายผมนะคะ ส่วนชุดของคุณครูตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ หลังจากนักเรียนระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยนักเรียนเขียนชื่อคุณครูลงตรงนี้นะคะ มีชื่อครูอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีครูตาย ครูแอล แล้วก็ครูปี๊ดนะคะ นักเรียนรู้จักคุณครูอะไรบ้างเอ่ย ส่วนใบงานอีกหนึ่งแผ่นนะคะ ก็จะเป็น คุณครูของหนูเหมือนกันนะคะ ครูประจำชั้นของหนูนะคะ ให้นักเรียนดู ที่คุณครูว่า เอ๊ะ เด็กทำอะไรเอ่ย ตอนนี้เด็กกำลัง ไหว้คุณครู วันที่เราหลังจากที่เรามาโรงเรียนก็จะมีการไหว้ทักทายสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณครูนะคะ แล้วก็ระบายสีคุณครูให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งหน้านะคะ ก็จะเป็นการลากเส้น สนทนาเกี่ยวกับชื่อของโรงเรียนและใช้นิ้วมือลากเส้นพาเด็กไปโรงเรียนโดยใช้สีเทียนลากตาม กรณีนี้เราจะใช้เป็นสีเทียนหรือใช้เป็นดินสอตามที่คุณครูเตรียมไปให้ก็ได้นะคะ นักเรียนคนไหนที่เป็นผู้หญิงก็ลากน้องผู้หญิงมาหาโรงเรียน นักเรียนคนไหนเป็นผู้ชายก็ลากน้องผู้ชายมาหาโรงเรียนได้เลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนลากเส้นและระบายสีเสร็จหมดแล้ว ให้ผู้ปกครองสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ เพื่อจะเข้าไปรับฟังเพลงเพลงเสริมแสนสนุก เป็นเพลงโรงเรียนของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ หลังจากที่ผู้ปกครองสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ให้นักเรียนได้ฟังเพลงโรงเรียนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คุณครูก็จะวานให้ผู้ปกครองนะคะ
หรือว่าแกไม่ไหวเหรอ
ประเมินพฤติกรรมของเด็กให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะมีวิธีทำท้ายคลิปนะคะ กิจกรรมต่างๆนะคะ
ที่นอนของเด็กๆนะคะ ลักษณะการปูที่นอนของเด็กๆ ในหมอในที่นอนของเด็กๆก็จะมีหมอนนะคะ แล้วก็มีผ้าห่ม การนอนกลางวันของเราจะมีผ้าห่มให้เด็กๆนะคะ เพื่อการนอนเราจะได้ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ในช่วงเวลาตอนกลางวันนะคะ เมื่อเด็กๆตื่นนอนแล้ว เราจะมาพับที่นอนกับผ้าห่มนะคะ ลักษณะการพับคือ พับด้านใดด้านหนึ่งเข้า พอพับฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาพับด้านนี้เลยค่ะ ต่อไปเราจะพับด้านที่อยู่ตรงปลายเท้าก่อนนะคะ เพื่อให้ด้านที่บางๆได้เข้าให้เรียบร้อยต่อมาพับด้านที่หมอนด้านบนนะคะ ม้วน ในช่วงแรกเด็กๆอาจจะพับได้หรือไม่ได้ไม่ไม่เป็นไรนะคะ ผู้ปกครองไม่ต้องกังวล ถ้านักเรียนพับจัดเก็บได้แล้ว คุณครูก็จะให้นักเรียน ถือที่นอนมาเพื่อให้คุณครูช่วยมัด เพราะช่วงแรกเด็กๆจะไม่สามารถมัดมัดได้ คุณครูขอฝากให้ผู้ปกครองนะคะ สอนเด็กๆแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้คุณครู หลังจากที่เราทำการสอนเด็กๆ เรื่องการพับที่นอนแล้วนะคะ คุณครูก็ขอรบกวนให้ผู้ปกครอง กรอกตารางการประเมินพฤติกรรมเด็กนะคะ โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการตอบคำถามของเด็กๆ เวลาเด็กๆทำอยู่ที่บ้านนะคะ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมการจัดเก็บที่นอนด้วยตนเอง หรือว่าเก็บสัมภาระด้วยตัวเอง ถ้าเด็กๆคนไหนทำได้ให้ผู้ปกครองลงความคิดเห็นว่าเด็กทำได้หรือไม่ได้นะคะ